ตอนที่ 435 ชื่อตอนว่าการเปลี่ยนแปลงของปีศาจ ผลได้โชว์ค่าพลังถึง 100,000 จิน จนทำให้หลินเฟิงถึงกับช็อก มันควรค่าที่จะเป็นชิประดับ S จริงๆ การเพิ่มพลังแบบนี้ช่างแข็งแกร่งจริงๆ หลินเฟิงบันทอนหายใจออกมา แต่ทว่าตอนนี้ชิปของหลินเฟิงก็แตกและพังลงอย่างรวดเร็ว มันมีรอยร้าวและแตกที่เห็นได้ชัดเจนบนนั้น แต่กลับไม่ได้หักออกจากกัน จากนั้นหัวงูทั้งสามที่อยู่ด้านหลังของหลินเฟิงก็หดกลับไปอย่างรวดเร็วราวกับพวกมันไม่เคยมีมาก่อน ภาพนี้ทำให้หลินเฟิงถึงกับเป็นใบ้และเอ่ยขึ้น ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น เออ ฉันก็ไม่รู้ ฉันเคยบอกนายไปแล้วไง ว่าชิปพวกนี้ยังวิจัยไม่สมบูรณ์ มันเป็นกึ่งผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์น่ะ เลยยังมีปัญหาอยู่บ้าง เจ้าลิงได้เอ่ยออกไป หลินเฟิงก็ไม่รู้จะกล่าวออกไปอย่างไรดี เดิมที่หลินเฟิงต้องการจะลองฟังก์ชันอื่นๆด้วย แต่ใครจะนึกกันล่ะว่ามันจะพังลงซะก่อน ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันยังเป็นเพียงแค่ผลิตภัณฑ์กึ่งสมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม ภายหลังจากการทดสอบเช่นนี้ ก็ทำให้ได้ประสบการณ์ในการใช้ชิปพวกนั้นพร้อมกันในคราวเดียว หลินเฟิงเลยคาดหวังในการทำวิจัยของเจ้าลิงอย่างเต็มเปี่ยม และตอนนี้ชิปพวกนั้นก็ทำให้หลินเฟิงได้เปรียบอย่างยิ่ง ท่ามกลางพวกมันชิประดับ B และระดับ C ยังคงช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งและสามารถผลิตได้จำนวนมาก มันถูกหวังหานนำไปขายในตลาดมืด สักพักมันก็ขาดตลาด พลังของหลินเฟิงได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ และเกี่ยวข้องกับโลกแห่งพลัง จากนั้นเจ้าลิงก็พาหลินเฟิงไปดูสิ่งต่างๆมากมาย ที่พวกเขาทำการวิจัย ท่ามกลางสิ่งของพวกนั้น มีอุปกรณ์ของชาวญี่ปุ่นที่นำไปรวบรวมพลังวิญญาณ และเคยทำพังไปแล้ว สิ่งที่ทำให้หลินเฟิงมีความสุขยิ่งกว่าเดิม นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้าลิงได้ปรับปรุงพวกมันให้ทันสมัยและสมบูรณ์แบบมากยิ่งกว่าของญี่ปุ่นซะอีก ไม่เพียงแค่ดูดซับพลังวิญญาณได้มากกว่า แต่ยังรวดเร็วกว่าอีกด้วย หลังจากเยี่ยมชมจนทั่วแล้ว หลินเฟิงก็ให้คำชี้แนะเพิ่มเติม เพื่อการสนับสนุนงานวิจัยของเจ้าลิง หลังจากพูดคุยอยู่กับเจ้าลิงอยู่หลายครั้ง หลินเฟิงและหวังหานก็ได้กลับออกมา จากนั้นพวกเขาก็ไปยังสถานที่ของลู่ซื่อจี้ ในตอนนี้เธอเป็นหัวหน้าคนงานของหลินเฟิง และพูดได้ว่าสิทธิ์เกือบทุกอย่างของหลินเฟิงอยู่ในมือของเธอ นี่บอสใหญ่ ในที่สุดก็รู้ว่าต้องมาหาฉันสักที เมื่อหลินเฟิงเดินเข้ามาที่ออฟฟิศของลู่ซื่อจี้ เธอก็ได้กล่าวขึ้นอย่างติดตลกกับเขา ฉันว่างซะที่ไหนล่ะ ฉันเพิ่งจะกลับมาจากเสร็จธุระในหลาย ๆ เรื่อง เลยมีเวลามาดูบริษัทบ้าง หลินเฟิงได้กล่าวออกไปด้วยความลำบากใจอยู่บ้าง อาจกล่าวได้ว่าเครดิตเกือบทั้งหมดมาจากการบริหารบริษัทของลู่ซื่อจี้ หวังเฮาหมิงและเติ้งเทียนฟู่ ไม่อย่างนั้นหลินกรุ๊ปก็คงไม่สามารถมาได้อย่างเช่นทุกวันนี้ ทุกอย่างเหมือนเดิม พี่หานช่วยลินชาให้พวกเราด้วย ฉันจะบอกสถานการณ์ล่าสุดให้กับบอสฟัง ลู่ซือจี้ได้มองออกไปและกล่าวกับหวังหาน เมื่อได้ยินเธอสั่งการกับหวังหาน หลินเฟิงก็รู้สึกประหลาดใจขึ้นมานิดหน่อย เขาอดไม่ได้ที่จะมองไปที่หวังหานและลู่ซือจี้ พวกเขาดูเหมือนจะมีบางอย่างในสายตา จากนั้นหลินเฟิงก็ดูเหมือนจะค้นพบอะไรบางอย่าง เมื่อหวังหานออกไป หลินเฟิงก็ได้ถามขึ้นมา ตอนนี้พวกเธอสองคน ใจเย็นก่อนหัวหน้า ลู่ซือจี้ได้พูดออกมาอย่างอายๆเธอสองคน หลินเฟิงได้เอ่ยขึ้น และมองไปยังลู่ซือจี้ ถูกต้องแล้วพี่เฟิง พวกเราอยู่ด้วยกัน เราว่าจะบอกพี่ในเร็วๆนี้แหละ ขณะที่หวังหานเดินเข้ามาพร้อมกับแก้วชาสองใบ อะไรนะ อยู่ด้วยกัน เมื่อได้ยินเธอพูดออกมาแบบนั้น หลินเฟิงก็อึ้งไปสักพัก หลินเฟิงพลันตระหนักได้ว่า นี่ถือเป็นเรื่องที่ดี และรีบพูดออกมาอย่างรวดเร็ว เยี่ยมไปเลย ยินดีด้วย อยู่ด้วยกันมานานเท่าไหร่แล้วล่ะ ทำไมไม่บอกฉันให้เร็วกว่านี้ล่ะ และหลินเฟิงก็ไม่ได้เอ่ยอะไรต่อ มันก็ผ่านมาได้ประมาณ2-3 เดือน หลังจากที่นายไป ฉันเลยไม่ได้บอกนาย หวังหานได้กล่าวอธิบายออกไป เยี่ยม แล้วจะแต่งกันเมื่อไหร่ หลินเฟิงได้พูดหยอกออกไป เรื่องนี้ยังไม่ได้กำหนด เดือนถัดไป ลู่ซือจี้พันเอ่ยขึ้น หลังจากนั้นหลินเฟิงก็คุยกับพวกเขาสักพัก และลู่ซือจี้ก็ได้รายงานเรื่องการพัฒนาบริษัท ทั้งในตอนนี้และในอนาคต ให้แก่หลินเฟิงรับฟัง เธอทำตามที่เธอต้องการได้เลย เธอต้องการอะไรก็บอกได้เลย หลินเฟิงมอบอำนาจทั้งหมดให้กับเธอ หวังหานและเติ้งเทียนฟู่ แม้จะกล่าวว่าหลินกรุ๊ปเป็นของหลินเฟิง แต่ความจริงแล้วหลินเฟิงกลับไม่ได้ทำอะไรเลย เขาเป็นแค่คนริเริ่มเท่านั้น จากนั้นหลินเฟิงก็กลับมาเพียงคนเดียว หวังหานต้องการจะไปส่งหลินเฟิง แต่เมื่อหลินเฟิงได้รับรู้ว่าพวกเขาอยู่ด้วยกันแล้ว หลินเฟิงจึงให้พวกเขาอยู่ที่นั่น และกลับมาเพียงคนเดียว เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วพริบตาเดียวก็ผ่านไปแล้ว1 เดือน หลินเฟิงอยู่ที่จังหวัดจีนมาแล้ว1 เดือน ในช่วง1 เดือนนี้ หลินเฟิงไม่ว่างเลยสักวัน ทุกๆวันเขาจะมัวยุ่งอยู่กับเรื่องของตัวเอง วิ่งรอบไปมา วันนี้หลินเฟิงเพิ่งจะตื่นขึ้น และคิดว่าจะนอนอยู่บนเตียง และทันใดนั้นเขาก็รับรู้ได้ถึงพลังมืดที่แข็งแกร่ง หลินเฟิงจึงรีบไปที่ด้านหลังของภูเขา เมื่อหลินเฟิงมาถึง เขาก็เห็นสัตว์วิญญาณหลายตัวกำลังล้อมรอบสิ่งประหลาดสิ่งหนึ่ง ท่ามกลางสัตว์วิญญาณพวกนั้น ซึ่งประกอบไปด้วยมังกรดำ มังกรแสง หมีภูเขาสองตัว หนามเขียวเท้าปุย ราชาหมาป่าสีขาว และกลุ่มสัตว์วิญญาณตัวอื่นที่แข็งแกร่ง พวกมันยืนล้อมรอบสิ่งประหลาดที่อยู่ตรงกลาง เมื่อมองออกไป หลินเฟิงก็เห็นว่าวัตถุสีดำประหลาดตรงกลางนั้น มีหนวดอยู่เต็มไปหมด ขณะที่เขามองดู เขาก็รู้สึกคุ้นเคยขึ้นมาในทันที และวินาทีถัดมา เขาก็ถึงกับช็อกไป นี่คือปีศาจที่น่ากลัว ที่เขาเคยเจอในสถานที่ลึกลับไม่ใช่หรือ เมื่อหลินเฟิงเห็นเจ้าสิ่งนี้ เขาก็อดตกตะลึงออกมาไม่ได้นายท่าน ไม่ ไม่ ข้าไม่ใช่ปีศาจ ข้าไม่รู้ว่าทำไมข้าถึงกลายมาเป็นแบบนี้ ข้าคือต้นไม้ปีศาจยังไง อย่างไรก็ตาม เมื่อได้เจอหน้ากับบรรดาสัตว์วิญญาณของหลินเฟิง ปีศาจตัวนั้นก็ได้พูดออกมา ต้นไม้ปีศาจงั้นหรือ ขณะที่หลินเฟิงได้ยิน เขาก็เดินออกไปรอบๆ และมองดู อย่างที่เขาคิด เขามองไม่เห็นเงาของต้นไม้ปีศาจเลย แต่กลับเห็นรากของต้นไม้เทพเจ้าทองคำที่อยู่ไกลๆแทน และพันธสัญญาระหว่างหลินเฟิงและต้นไม้ปีศาจก็เชื่อมต่อกันทางวิญญาณ ดังนั้นจึงรับรู้ได้อย่างง่ายดายว่าไอ้เจ้าสิ่งสีดำๆนี่ที่เต็มไปด้วยขนนั้น มันคือต้นไม้ปีศาจจริงๆ ทั้งหมดหยุดก่อน หลินเฟิงได้ตะโกนออกไป หลังจากนั้นเขาก็มายืนอยู่ข้างๆปีศาจหนวดสีดำมองออกไปที่มัน หลังจากที่ยืนยันซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ามันคือต้นไม้ปีศาจ เขาก็ดูจะเข้าใจขึ้นมาทันที แต่ว่านายกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ข้าไม่รู้ ข้ากำลังดูดซับพลังวิญญาณเพื่อจะเลื่อนระดับอยู่ ข้าไม่รู้ว่าทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนี้ไปได้ ปีศาจหนวดสีดำได้กล่าวขึ้นมา หลังจากที่ได้ยินมันกล่าว หลินเฟิงก็เงียบไปสักพัก จากนั้นเขาก็มองดูและเห็นว่ามีต้นไม้เทพเจ้าทองคำอยู่ในนั้น ในตอนนี้ต้นไม้เทพเจ้าทองคำไม่ขยับเขยื้อน มันเป็นเพียงแค่ต้นไม้ที่ไม่มีความนึกคิด ดูเหมือนว่าความนึกคิดได้ถูกส่งต่อมายังเจ้าหนวดสีดำนี่แล้วจริงๆ